ชีทุ่มทุกอย่างจริงๆแล้วและปีเนี้ยหนูให้พี่วีนา ไม่ว่าอะไรก็ตามในห้องดำหนูก็จะตอบพี่วีนา แฟนคลับพี่วีนาตัวจริงคือเฮเลน ใช่คือหนูสังเกตพี่มาตลอด วีนาปวีนาซิง วีนา วีนา รักเฮเลน
ถ้าฉันอยู่บนรถทำไง ถ้าเอลซ่าอยู่บนรถเหรออะทุกคนคิดว่าเอลซ่าจะทำไง ถ้าเป็นเอลซ่าอยู่บนรถจะทำไงต่อก็มันก็คงจบไม่สวยอะค่ะ เพราะเอลซ่าก็เป็นคนที่ขี้รำคาญแล้วก็ ไม่ยอมใคร
เรียกได้ว่างานนี้นะคะทำเอาแฟนๆนางงามถึงกับวิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับกรณีนะคะของเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ปี 2025 ค่ะจากคลิปที่ทางด้านของเฮเลนนะคะ Miss Universe พังงาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สดแต่ว่าใดๆในบางช่วงบางตอนนะคะก็มีเพื่อนๆนางงามค่ะคุณผู้ชมได้มีการส่งเสียงเชียร์ส่งเสียงให้กำลังใจทางด้านของแพรวแพรววณิชเรืองทอง Miss Universe กรุงเทพมหานครกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะจนงานนี้นะคะทางด้านของชาวเน็ตเองค่ะรวมถึงแฟนๆนางงามนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมบางก็บอกนะคะแสดงว่ามีแต่คนรักแพรวเสียงดังมากรบกวนคนที่นั่งอยู่ในรถหรือเปล่าละนั่นอยากเห็นกลุ่มที่พูดบนรถมารยาทใดๆคือเฮเลนเลิศและนอกจากนี้เองนะคะคุณผู้ชมทางด้านของเอลซ่ากชกรค่ะก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
เราต้องให้เกียรติคนอื่นนิดนึงเนาะเพราะว่านางงามประกวดกันหลายจังหวัดนะคะ กูพูดแรงไม่ได้หรอกค่ะพอพูดแรงเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวโดนด่าทันที คือ ลองคิดเล่นๆลองคิดเล่นๆเลย ลองคิดเล่นๆว่า ถ้าวันนั้นอะมีนางงามที่แบบเอลซ่าเข้าใจปะถ้า แล้วมีเพื่อนตะโกนอยู่ในรถอย่างเงี้ยแล้วเราทนไม่ไหวอะแล้วเราตะโกนด่าขึ้นมาเงี้ยแล้วคืองี้มันจะเป็นยังไง แล้วเรื่องมันจะจบยังไง มันก็จะเลิศเลยใช่ปะก็จะเป็น ให้แฟนคลับนางงามได้พูดถึงตลอดไป เกิดตำนานรถทัวร์เลยค่ะ นี่ไงเอลซ่าก็ตำนานรถทัวร์ร้องเพลงดิสนีย์ในรถทัวร์ตอนประกวด Miss Universe ตกรอบค่ะ อันนี้ไม่ได้กันไหนกันแหนถากถางใครพูดจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แยกแยะ ถ้าคนอะยังคิดว่าเราเป็นคนที่ bias นะถ้า คนอะยังคิดว่าอุ๊ยออกมาพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นแฟนคลับวีนาใช่ไหมเพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่วีนาบ้างไหมพี่ลองนึกภาพตัวเองนั่งอยู่บนรถทัวร์แล้วมีคน ตะโกนอยู่ในรถทัวร์ อยู่ในรถบัส แล้วพี่กำลังจะไปที่ไหนสักที่อะแล้วพี่จะรู้สึกไง แล้วนางงามเนี่ยทำกิจกรรมเสร็จเนี่ยกว่าจะอะไรเสร็จขึ้นมาบนรถมันเหนื่อยมากนะมันเหนื่อยมากนะคะมัน drain energy ของเรามากนะเพราะเดี๋ยวเอลซ่าพูดอะไรไปเยอะก็จะมาตามด่าเอลซ่าอีก เอลซ่าเนี่ยก่อนจะโดนแฟนคลับไม่ก่อนจะโดนแฟนคลับเขมรหลอกหลอนน่ะคือโดนแฟนคลับ คนไทยหลอกหลอนมาก่อนนะคะ เออ ก็ด่ามาก็ด่ากลับอะค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร ถ้าวันที่นางงามจะต้อง on stage แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยไปตะโกนเรียกชื่อนางงามตัวเองตอนที่คนอื่นเขา perform อยู่อะพูดตามตรงว่ามันก็ไม่เหมาะสมเหมือนกัน มันก็ไม่เหมาะสมเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้มีข้อยกเว้นว่าโอ้ยอันนี้เป็นนางงามทำได้ อันนี้เป็นแฟนคลับทำไม่ได้ นี่ไม่เกี่ยวค่ะ การกระทำที่เหมาะสม มันไม่มีข้อยกเว้นค่ะ ว่าจะเป็นนางงามหรือว่าจะเป็นแฟนคลับนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ แต่อย่าเที่ยวแบบไปรบกวนชาวบ้านเขาแค่นั้นแหละต้องเคารพพื้นที่ของกันและกันนะ แล้วนี่คิดว่าบอสก็คงจะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ บอสก็คงจะไม่ออกมาพูดเรื่องรถบัส เพราะว่าต้องให้นางงามไปจัดการตัวเอง คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องสอนตัวเอง แล้วมันก็ไม่ได้มีใครผิดขนาดนั้น ไม่ได้มีใครผิดถึงจะต้องแบบโหอีนี่สมควรที่จะโดนอะคือมันไม่ได้ผิดขนาดนั้น แต่แค่มันไม่เหมาะสมแค่นั้นเอง ถ้าฉันอยู่บนรถทำไง ถ้าเอลซ่าอยู่บนรถเหรออะทุกคนคิดว่าเอลซ่าจะทำไง ถ้าเป็นเอลซ่าอยู่บนรถจะทำไงต่อก็มันก็คงจบไม่สวยอะค่ะ เพราะเอลซ่าก็เป็นคนที่ขี้รำคาญแล้วก็ไม่ยอมใคร